ในคลิปนี้นะครับก็จะมาเริ่มของขั้นตอนที่หนึ่งนะครับในกระบวนการคิดเชิงออกแบบ หรือชื่อว่า Design Thinking นะครับซึ่งขั้นตอนที่หนึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับคือขั้นตอนที่ชื่อว่าการเข้าอกเข้าใจปัญหานะครับหรือว่า Empathize เป็นการเข้าอกเข้าใจปัญหาและความต้องการของลูกค้าซึ่งเราเรียกว่า Pain Point ครับ ตัวอย่างของการเข้าอกเข้าใจปัญหานั้นเราสามารถ จะดำเนินการอย่างไรเพื่อนำความเข้าอกเข้าใจปัญหาของลูกค้าไปพัฒนาสินค้าและบริการนะครับผมมีตัวอย่างให้ทุกท่านรับชมนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ Pain Point หรือปัญหาของลูกค้าในปัจจุบันเนี่ยในสิ่งที่เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์นะครับซึ่งมีกระแสนิยมนะครับในการรักโลกมากขึ้นแล้วก็ต่อต้านบรรจุภัณฑ์ที่มาจากโฟมนะครับซึ่งไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับโดยที่ทางผู้บริโภคนะครับมีความต้องการในการใช้บรรจุภัณฑ์บรรจุอาหารที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับจะสามารถย่อยสลายได้ง่ายนะครับและเป็นมิตรกับผู้บริโภคเช่นเดียวกันนะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้ครับก็จะนำมาสู่ในแนวทางในการพัฒนาสินค้าและบริการซึ่งผมได้แนะนำตัวอย่างในข้างต้นนะครับซึ่ง ผลิตภัณฑ์ ที่นำมาใช้นะครับนำมาจากวัตถุดิบที่เป็น มาจากธรรมชาตินะครับคือต้นจากนั่นเองนะครับซึ่งต้นจากเนี่ยจะมีเยอะบริเวณลุ่มน้ำนะครับตัวอย่างนี้จะเป็นการนำ ต้นจากหรือวัสดุที่มี ในธรรมชาติหรือในท้องถิ่นเนี่ยมาพัฒนาเป็นสินค้าและบริการของชุมชนนะครับจะพัฒนาได้อย่างไรนะครับโดยเริ่มต้นจากขั้นตอนที่หนึ่งเริ่มจากการเข้าอกเข้าใจปัญหาและความต้องการของลูกค้าก่อนครับในกระบวนการที่หนึ่ง Empathize เข้าอกเข้าใจปัญหาและความต้องการของลูกค้าเริ่มจากกระบวนการวิธีการศึกษาลูกค้าครับการศึกษาลูกค้าเนี่ยมีหลายวิธีการหลายขั้นตอนด้วยกันนะครับโดยเริ่มจากการสังเกตนะครับโดยสังเกตพฤติกรรมของลูกค้าว่าลูกค้า ใช้แล้วลูกค้ารู้สึกอย่างไรนะครับหรือจากการสัมภาษณ์หรือการสอบถามลูกค้าได้โดยตรงโดยที่ว่าไปสอบถามลูกค้าครับว่าลูกค้ารู้สึกอย่างไรกับการใช้ผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการที่มีอยู่ในปัจจุบันแล้วเขาต้องการที่จะพัฒนาเป็นสินค้าและบริการอย่างไรที่ตอบสนองความต้องการของเขาได้มากที่สุดนะครับโดยกระบวนการสัมภาษณ์เป็นกระบวนการที่สำคัญมากๆนะครับที่จะเป็นการที่บอกว่าเรากับลูกค้าใกล้ชิดกันมากน้อยแค่ไหน หากเรากับลูกค้ามีความใกล้ชิดสนิทสนมหรือไว้เนื้อเชื่อใจกันมากๆลูกค้าก็จะกล้าที่จะบอกปัญหาและความต้องการ ที่ลูกค้ามีอยู่หรือเม็ดคันหรือ pain point ที่มีอยู่ให้กับทุกท่านทราบหรือให้กับผู้ประกอบการทราบซึ่งการสัมภาษณ์และถามความต้องการลูกค้านั้นจะเป็นนำมาสู่ความต้องการที่แท้จริงของลูกค้าต่อไปครับ และขั้นตอนที่สามหรือวิธีการที่สามครับหากเราไม่สัมภาษณ์ หากเราไม่สังเกตเราก็ทำตัวเสมือนว่าเราเป็นลูกค้าซะเองครับโดยเราทำเสมือนว่าเราเป็นผู้บริโภคที่ใช้บรรจุภัณฑ์ลักษณะอย่างนั้นอยู่แล้วตัวเราที่เป็นผู้บริโภคกลุ่มนั้นรู้สึกอย่างไรและมีปัญหาอย่างไรนะครับหรือในแนวทางที่จะใช้ปฏิบัติโดยทั่วไปเราสามารถใช้ทั้งสามวิธีการคือการสังเกตการสัมภาษณ์จากลูกค้าโดยตรงหรือการทำตัวเสมือนว่าเราเป็นลูกค้าซะเองแล้วนำข้อมูลที่ได้จากสามกระบวนการมาทวนสอบเพื่อดูว่าลูกค้าต้องการที่แท้จริงคืออะไรนะครับแต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นคือการที่เราจะไปเข้าอกเข้าใจลูกค้าได้เราต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าเป้าหมายของเราคือใคร หากเราไม่สามารถไปตอบลูกค้าเป้าหมายได้หรือทุกท่านไม่ทราบว่าลูกค้าเป้าหมายที่แท้จริงคือใครเราก็ไปถามผิดคนคำตอบที่ได้เราก็ผิดประเด็นปัญหาที่เราได้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างในการพัฒนาสินค้าและบริการที่เป็นบรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาตินะครับผู้ประกอบการที่จังหวัดตรังและจังหวัดปัตตานีนะครับไม่ได้มีในใจเลยครับว่าจะพัฒนาบรรจุภัณฑ์อาหารที่อยู่ในลักษณะแบบไหนนะครับซึ่งผมและทีมงานและ ผู้ประกอบการเราก็ร่วมกันไปวิเคราะห์ความต้องการลูกค้าที่แท้จริงโดยการทำความเข้าใจกลุ่มลูกค้าเป้าหมายร่วมกันครับ เรารู้แล้วครับว่าเราต้องการขายใครลูกค้าเป้าหมายคือใครเราก็ไปสอบถามและไปดูปัญหาที่เขาใช้อยู่ครับลงพื้นที่ไปในตลาดที่ขายสินค้าที่ใช้บรรจุภัณฑ์นั้นเป็นตลาดรักโลกแล้วก็ใช้บรรจุภัณฑ์ที่มาจากวัสดุธรรมชาติไม่ใช้โฟมนะครับ และหลังจากนั้นนะครับนอกจากนี้นะครับก็ไปทำความเข้าใจ ผู้ประกอบการที่ใช้บรรจุภัณฑ์รักโลกที่ทดแทนโฟมเช่นเดียวกันว่าบรรจุภัณฑ์ที่มีอยู่ณปัจจุบันเขาใช้บรรจุภัณฑ์ชนิดไหนแล้วเขามีปัญหาอย่างไรและต้องการอย่างไร นั่นคือตัวอย่างการเข้าอกเข้าใจปัญหาครับนอกจากนี้นะครับก็ไปทำความเข้าอกเข้าใจปัญหาในร้านที่หลากหลายมากขึ้นซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าหลักเช่นเดียวกันนะครับเช่นร้านอาหารร้านเบเกอรี่หรือร้านรักสุขภาพนะครับรวมถึงร้านที่มีอยู่ในชุมชนและท้องถิ่นเพื่อที่จะต้องการตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะครับและนำสินค้าต้นแบบที่มีอยู่ณปัจจุบันครับว่าลูกค้าใช้สินค้าไหนอยู่มาใช้ในการเปรียบเทียบก็ได้นั่นคือการทำความเข้าอกเข้าใจปัญหา นอกจากนั้นครับผู้ประกอบการก็ต้องเข้าอกเข้าใจปัญหาของผู้ประกอบการด้วยครับว่าผู้ประกอบการมีปัญหาตรงไหนในที่จะต้องนำมาใช้ในการพัฒนาสินค้าและบริการนะครับ ก็มีการพูดคุยร่วมควรมีการพูดคุยร่วมกันนะครับว่าความต้องการของในการพัฒนาสินค้าและบริการของชุมชนนั้นเป็นอย่างไรก็ต้องเข้าอกเข้าใจปัญหาร่วมกันนะครับต้องวิเคราะห์ปัญหาและความต้องการของสมาชิกในทีมของกลุ่ม ผู้ประกอบการร่วมเช่นเดียวกันว่าต้องการอย่างไรนะครับ สุดท้ายสรุปในขั้นตอนที่หนึ่งของกระบวนการ Design Thinking นะครับ คือการเข้าอกเข้าใจปัญหาหรือ Empathize การเข้าอกเข้าใจปัญหาหรือ Empathize คือการที่เข้าใจปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ของธุรกิจหรือผู้ประกอบการที่ได้วางไว้ โดยมาจากกระบวนการสัมภาษณ์ กระบวนการสังเกต และกระบวนการทดสอบด้วยตัวเองครับ เจอกันใหม่ในขั้นตอนที่สองครับ สวัสดีครับ